กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผม iLLslide นะครับ ทุกคนคงเห็นแล้วนะว่ามันมีอีเวนต์มาใหม่นะ skin นิกสวยจัดเลย ซึ่งผมจะจัดดีไหมเนี่ย คือผมก็มี skin นิกอยู่แล้วนะ แต่แบบ skin นี้คือตีปกติหรือตีอะไรมันก็มีเอฟเฟกต์เป็นอะไรหมดเลยอะทุกคนมันสวยจัดเลยว่ะทุกคน ก็เดี๋ยวค่อยดูนะว่าจะซื้อไหม skin นิกเกลื่อนเหลือเกินกูมีเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย ครับ ID ผมก็มี skin effect 2อันนะ ก็คือเนี่ยทุกคนกดมาตรงซ้ายบนนี้นะ มันจะเขียน Brawlhalla Fest 25 นะปี 2025 นะครับ Mission and Reward Here นะ กดเข้ามาปุ๊บ นี่เราสามารถ ได้นี่ครับ Real Reaper Companion นะครับ น่าจะเป็นพวกตัวจิ๋วๆ ที่มันคอยวิ่งตามเราตอนเราไปสู้ใน stage ละมั้ง ก็คือผมก็ทำ Event Daily Mission เสร็จหมดแล้วนะ ก็คือได้มา 500 โก ถ้าถามว่า เดี๋ยวนะก็คือวิธีมันก็คือมันจะได้ emote นะครับ emote อันนี้ได้อีโมจิอันนี้ แล้วก็ว้าวอีโมจิโอ้โหกวนตีนมาก แล้วก็ thumb up emoji นะ แล้วก็เป็นอีโมจิ facepalm แล้วก็ได้ title นะครับผม อย่างสุดท้ายเลยก็ได้ component นะ component อันนี้ component อะไรวะ companion อันนี้ Real Reaper เนี่ย จะได้ก็ต่อเมื่อปลดล็อกทั้ง 6 อันนี้นะ ถึงจะได้อันนี้ เท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะ ซึ่งมันก็จะแจกสีด้วยนะทุกคน ซึ่งสีเนี่ย ผมก็ไปเล่นมานะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราชนะเนี่ย เราเล่นตัวไหนชนะใช่ไหมทุกคน เราก็จะได้สีตัวนั้นไปเลย อย่าลืมไปเล่นให้ชนะนะทุกคน ให้ครบทุกตัวนะ เราจะได้แบบมีสีดำ สีดำทองใช้นะ ซึ่งแบบสวยมาก สีดำทอง เงื่อนไขก็คือง่ายๆนั่นแหละทุกคน ไปเล่นให้ชนะนะ เล่นให้ครบทุกตัว ให้ชนะทุกตัว นะครับ ก็จะได้สีดำทองมาแล้ว ต่อไปนะครับ Daily Mission นะ Pick up Weapon อันนี้ก็ง่ายๆนะ ก็แค่หยิบอาวุธนะครับ ให้ครบ 40 อันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด หยิบอาวุธนะครับ 40 อัน ต่อไปอัน Play Match as Sword Legend Win Count Double นะครับ ก็คือ เล่นด้วยตัวละครที่ใช้ดาบนะทุกคน ถ้าชนะเนี่ย มันจะนับ 2 แต่ถ้าแพ้ก็นับ 1 นะครับ ต่อไป Win match without getting KO more than one อันนี้น่าจะแปลว่าชนะโดยที่ไม่ฆ่าปะ มากกว่า 1 ครั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเราต้องชนะโดยที่เราไม่ตายหรือว่าเราชนะโดยที่เราไม่ฆ่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชนะโดยที่เราไม่ฆ่านะ เพราะว่าผมไปเล่นใช่ไหมก็แบบมีบางคนที่แบบว่า ไม่ เนี่ยไม่ยอมฆ่านะยืนเฉยๆให้ตายเลยอะไรเงี้ยครับ Win match without getting KO more than one นะ ก็คือชนะโดยที่เราไม่ฆ่านะ ซึ่งผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะ ตอนไหนก็ไม่รู้ตัวเลย น่าจะเป็นตอนที่แบบเจอแฟนคลับมาครับ แบบว่าผมก็ไม่ได้สู้นะ ให้แบบอีกคนสู้เอา นะ ผมก็ยืน emote อะทั้งเกมอะไม่ทำอะไร น่าจะใช่นะทุกคน ชนะโดยที่ไม่ฆ่าเลย นะครับ ต่อไปอันนี้สุดท้ายนะครับ สำเร็จ quest ทั้งหมดนะสำเร็จ quest 3อันนี้ ถ้าเราเสร็จอัน3อันนี้ปุ๊บ อันนี้ก็เสร็จด้วย ซึ่งผมเสร็จหมดแล้วนะ ซึ่งมาดูกันว่ามันพอเราทำ quest เสร็จหมดแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็จะได้ ticket นะ ซึ่ง ticket เนี่ย ผมได้มา120 120ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วผมต้องยังไง ผมต้องไปรอ Daily Mission อันต่อไปเก็บใหม่เหรอทุกคน น่าจะประมาณนี้ปะ รอเก็บ Daily Mission อันใหม่นะ น่าจะประมาณนี้ ซึ่ง แล้วอีเวนต์ตอนเนี้ย มันได้แต้ม EXP คูณ2เลยด้วยนะทุกคน ได้แต้ม EXP คูณ2 ใครที่แบบว่าอยากจะเก็บตัวไหนเวล100เวลอะไรก็รีบไปเก็บนะ ตอนนี้ EXP คูณ2ช่ำๆเลยทุกคน ไปจัดการกันได้นะ ซึ่งผมได้มาแค่120อันเอง มันน่าจะมี quest มาให้เราทำเรื่อยๆนะทุกคน ประมาณนี้ ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมเยอะๆนะทุกคน สีสวยมาก ใครพลาดแล้วพลาดเลยนะ ครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม เจอกัน